สวัสดีครับ PojEed Channel นะครับ วันนี้ยังขอเสนอเมืองลี่เจียงนะครับ ซึ่งเป็น เมืองประวัติศาสตร์ของจีนเช่นกันนะครับ ก่อนอื่นก็ขอให้ท่านกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ PojEed Channel ครับ เราไปชมการแสดงของ นักออกแบบชื่อว่าจางอี้โหมนะครับ ที่เมืองลี่เจียง ซึ่งเป็นเวลายาวนานมาก แต่ผมอัดมาเพียง สี่ นาทีที่ สำคัญสำคัญของฉากนะครับ
นี่มาก็มา มีมา ข้างเสียงไหม
โอ้ย หาบใบชานะ
เขาบอกชา
อืมน่าจะใบชา ข้างล่างเริ่มหาบมาข้างล่าง ข้างล่างเริ่มหาบมา
ถ้าถ้าฟังเขาออกกันน่าจะ
น่าจะมีความอ่า
น่าจะอินอินนะอินนะครับ
น่าจะเป็นเชิงประวัติศาสตร์นะ
เออว่า คนแรกต้องมาด้วย วิ่ง
พอ
เพื่อพอ ถ้าคนแรกจะไป ดูวิ่ง ไอ้ย่าเลยไอ้ย่าเลย
ต้องแบ่งจังหวะเลยนะ
วิ่งไกลมากนะคนนี้ดูดูวิ่ง
อืม
มีกระโดดด้วยกระโดด
อืม มีจังหวะด้วยนะ
อืม อืมอืมเห็นหน้าพี่ดำอยู่นะ โอ้นักร้องมาอยู่บนนี้
อืม อืม ช่างตัวช่างตัว
โอ้ยมีเชือกด้วยขอหน่อยได้ไหม แต่มีคน ข้างโดดลงตรงนี้ เออถ่ายไม่ทันแล้ว เดี๋ยวถ่ายคลิปคลิปละหนึ่งนาทีให้
ใช่ใช่นั่นแหละมันถึงลงไอ้นั่น ตัวม้าผาดโผนไหมครับ ตัวม้าผาดโผน ครับจากที่มองเห็นอยู่วิวด้านหลังก็เป็นเขาหิมะมังกรหยกเลยนะครับอันนี้ก็สวยงามมากนะครับ ส่วนหลังจากนั้นเราก็ไปยังอุทยานน้ำหยกต่อนะครับที่ ใกล้ๆกับ จุดที่เราชมโชว์กันนะครับ แล้วก็อยู่ในเมืองลี่เจียงเช่นกันครับ ตรง บริเวณเดียวกันกับอุทยานภูเขา หิมะมังกรหยกครับ จุดนี้เรียกว่า หมู่บ้านน้ำหยกนะครับ ที่อุทยานน้ำหยกจะมีปลาคาร์ฟเลี้ยงนะครับ หลังจากที่เราลงจาก เขาหิมะ มังกรหยกมาแล้วก็จะแวะชมที่ อันนั้นคือเจ้าแม่ธรรมชาตินะครับ ที่เขา ที่เขาบูชา ที่มา อ่า ที่เขาใช้คำว่าเจ้าแม่ธรรมชาติ ที่เลี้ยงปลาแซลมอน แซลมอนซาชิมิแซลมอนนะครับ อ่าโอเคนะครับ ครับที่มองเห็นอยู่นี่คือปลาแซลมอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรทำไมถึงได้มี ผิวเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆกับปลาคาร์ฟสีทองหรือว่าสี ออกเหลืองๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ที่ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ แล้วก็ตรงนั้นก็มีการทำพิธีสักการะเจ้าแม่ธรรมชาติพอดีเลยนะครับ ก็เลยอาจมาฝากทุกท่านดูนะครับ พอดีว่าเรามาจังหวะที่ เขากำลัง ทำพิธีสักการะเจ้าแม่ธรรมชาตินะครับ ก็เลยขออัดวิดีโอไว้เป็น วิทยา ครับแล้วก็จุดที่นี่นะครับก็อุทยานน้ำหยกนี้มีจุดที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ ผมก็เลย ถือโอกาสเก็บรูปสวยๆนะครับ เป็นภาพนิ่งนะครับ มาฝากทุกท่านด้วยนะครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสได้ไปก็ขอให้ท่านได้ ไปสนุกสนานกับการถ่ายรูปนะครับ มีภาพ สวยๆนะครับ จากการที่เราถ่ายรูปนะครับ เป็นลักษณะเหมือนภาพนิ่งบ้างภาพลักษณะการเคลื่อนไหวแบบ slow แต่ว่าบังเอิญว่าผมอัดทำเป็นคลิปแล้วมันไม่สามารถทำได้นะครับ ก็เลยต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามตามการอัดวิดีโอตัดต่อแบบนี้นะครับ จากที่ อุทยาน น้ำหยกนี้นะครับ ก็ ห่างจากเมืองไม่มากนะครับจะก็จะมี โรงแรมที่เราไปพักนะครับ ชื่อว่า Duo Flu นะครับ Resort Hotel นะครับ ก็เป็น เมือง เป็นโรงแรมที่เรียกว่า ย้อนยุคนะครับ แล้วก็ทำการจัดห้องคล้ายๆกับโรงเตี๊ยมในหนังกำลังภายในสมัยก่อนเลยนะครับ ก็ ผมว่าสวยดีนะครับ แล้วก็เป็นจุด location ที่เรียกว่าดีมากกับกับการที่เราได้ไปพักที่ลี่เจียงนะครับ เพราะว่า หลังโรงแรมเนี่ยจะติดกับ ตลาดคนเดินหรือตลาดเมืองเก่า ของเมืองลี่เจียงเลยนะครับ ก็ท่านไปถึงทั้งพักแล้วก็สามารถที่จะออก จากประตูด้านข้าง หรือสามารถที่จะเดินออกจากประตูด้านหน้า แล้วก็วนเข้าไปในตรง ตลาดนั้นได้เลยนะครับบังเอิญว่าผมไม่ได้เก็บภาพมาเนื่องจาก แบตเตอรี่มือถือของผมมันหมดนะก็เลย ก็เลยได้ถ่ายรูปเฉพาะแต่ช่วงเช้า แล้วโรงแรมนี้เราพักอยู่ที่นู่นในโปรแกรมทัวร์มีนอนอยู่ที่นั่นสองคืน เราก็ถือโอกาสถ่ายรูปแล้วก็ อาหารเช้าที่นั่นก็ถือว่า ดีมากเลยนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ โรงแรมนี้ชื่อว่า Duo Flu นะครับ Hotel นะครับ อยู่ที่เมืองลี่เจียงนะฮะพี่น้อยก็ จากเมืองปตทยโสก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางไปขึ้น สถานีลี่เจียง station นะครับ
ครับนี่จะเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ จากที่เมือง ลี่เจียง ผมได้ขบวนเช้าเลยนะครับที่ เจ็ดโมงห้าสิบในขณะนี้เจ็ดโมงเช้าแล้วซึ่งที่ลี่เจียงฟ้ายังมืดอยู่เลยนะครับ ผมก็จะต้องมาต่อแถว
บัสสองเข้าแถวเลยครับ ครับและนี่คือ terminal ที่ สถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับของ จีนที่ลี่เจียง ครับนี้ ก็นั่งรอเวลาคุณอีทนะครับคุณอีทนั่งคอย เวลาอยู่ แล้วก็คณะก็เริ่มถ่ายรูปอะไรกันนะครับ สักพักหนึ่งเราก็จะเข้า gate แล้วก็จะมี จุดเข้าแถว นู่นนะครับ
ที่เขาเข้าแถวกันนะครับนั่นนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปเข้าแถวตรงนั้นเพื่อที่จะขึ้น รถไฟเที่ยว เจ็ดโมงห้าสิบเอ็ด ห้าห้าสิบนาทีนะครับ เพื่อไปที่คุนหมิง ระยะทางประมาณเก้าร้อยกิโลนะครับแต่ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่สามชั่วโมงครึ่งนั่นเอง ครับ ครับ ที่นี่ก็คือ ลี่เจียง Railway Station นะครับ นี่เรากำลังขึ้น ไปขบวนที่ ที่หนึ่ง คันที่หนึ่งเลยนะครับ หน้าขบวนก็ น่าจะอยู่ด้านด้านด้านหลังเรา ครับลักษณะของจากสถานีขึ้นรถ อ่านี่มันไม่ใช่ รถไฟหัวกระสุนนะครับนี่เป็น น่าจะเป็นความเร็วระดับปานกลางนะครับ วิ่งประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนาะ ภายในรถก็กว้างขวางใหญ่มากนะครับก็จะนั่งเรียงเป็น สาม สามกับสองนะครับเป็นห้า แถวหนึ่งก็จะมีประมาณ ห้าแถวก็ A B C แล้วก็ D ก็ F เลยนะครับ D และ F เลยนะครับ ค่อนข้างจะ สูงพอสมควรนะครับ นะครับมุมด้านไกลก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ขณะนี้รถไฟเคลื่อนตัวออกจาก สถานีรถไฟแล้วนะครับ ที่นั่งก็ สามารถที่จะ นั่งสบายๆ นิ่มมากเลยครับ นิ่มมาก ก็จะมองเห็นวิวที่เป็น สะพาน ทางด่วน ที่มาอย่างลี่เจียงนะครับ นี่เราเคลื่อนที่ออกจากสถานีลี่เจียงแล้วนะครับ
ครับอย่างที่บอกไว้นะครับน่าจะเป็นรถไฟความเร็วปานกลางนะครับความเร็วเห็นอย่างที่เห็นก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็วิ่ง จากเมืองลี่เจียงไปยังที่คุนหมิงนะครับส่วนก็จะมีคำเตือนนะครับบอกเรื่อยๆว่าให้ระวังเด็กมั่งหรือว่าให้ เดินเหินให้ระวังหรือว่า มีตรงที่สัญลักษณ์บอกว่าห้องน้ำว่างหรือไม่ว่างด้วยนะครับก็เป็นอันทางความทันสมัยของคนจีนในสมัยนี้นะครับพอเราเดินถึงเดินทางถึง คุณหมิงก็เป็นที่เรียบร้อยก็ได้ไปทานข้าวกันนะครับ ครับก็คลิปนี้ขอได้รับความขอบคุณนะครับจาก PojEed Channel นะครับสวัสดีครับ